สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานจอดรถของวัดใหญ่ชัยมงคล นี่ครับผม เดี๋ยวผมพาทุกคนไปเที่ยว ชมวัดใหญ่ชัยมงคลกันด้านในนะครับ มีกรุ๊ปทัวร์มาลงนะครับ อันนี้ก็เป็นรถสามล้อเท่ดีนะ ตรงนี้ก็จะมีพวกของฝาก ของซื้อขายครับหน้าทางเข้า ตรงลานจอดรถ ของวัดใหญ่ครับผม วัดใหญ่ก็อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับ เป็นพวกของฝากครับ ของที่ระลึก นี่ครับ ทางเข้า เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะว่าเสียเงินไหม เดี๋ยวลองถามดูก่อน น่าจะคนละ20หรือเปล่า อ๋อ คนไทยเข้าฟรีนะครับผม วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับผม คนไทยเข้าฟรี ต่างชาติก็20บาท ด้านซ้ายเป็นวิหารพระนอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงวิหารพระนอนกันนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเยอะนะครับผม วันที่ผมมาเที่ยวนี่เป็นวันธรรมดานะ ไม่ได้ตรงกับเสาร์อาทิตย์ อันนี้ก็จะเป็นภายในวิหารนะครับผม ก็จะเห็นเป็น คล้ายๆซากนะครับผมที่ว่ามีการชำรุดเสียหายนะครับ นี่เป็นพระนอนนะครับผม สวยงาม มองข้างหลังเห็นเจดีย์นะครับ มียอดเจดีย์เลย
现在找这么多钱没了，我已经找了钱没了。哦。
มีคือพระปรางไสยญาตินะครับผม เป็นพระพุทธรูปประจำวันอังคาร เป็นพระปรางไสยญาติ เป็นพระนอนนะครับ ที่นอนในวิหารนะครับ ก็มีคาถาบูชานะ นี่ พระปรางไสยญาติมีคาถาบูชา อันนี้น่าจะเป็นเสานะครับผม เสาวิหาร คือ เป็นอิฐนะครับผม นี่เราเป็นปูน แล้วก็ทำเป็นวงกลมๆเนาะ คนโบราณเขาทำเสากันแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่คืออิฐ ภายในเสาก็จะเป็นอิฐหลายๆอันเลยแล้วก็นี่ครับ ด้านข้างก็จะเป็นวงกลมทำเป็นเสา ที่ก็ทำกันแข็งแรงก็ว่าอย่างนี้นะ นี่นะครับโหเขาเอาอิฐวางกันหลายชั้นเลยครับแล้วก็ซ้อนจนแบบหนาเลยนะฮะ เป็นแบบกำแพงหนาเลยอ๋อคนโบราณก็ทำกันอย่างนี้นี่เอง เพิ่งรู้นะครับทุกคน นี่ครับ ทำจนสูงเลยนะทุกคนนะนี่ก็เป็นพระปางไสยญาติ ห้ามนั่งปีนป่ายโบราณสถานนะครับผม เดี๋ยวผมขอเดินชมรอบๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนี่ เห็นอิฐไหมฮะอิฐ แล้วก็ความหนาของปูนนะครับโอ้โห หนามากนะครับผมที่ว่าทำไมถึงอยู่ได้นานแข็งแรงเป็นร้อยๆปีก็นี่ครับ เขาค่อนข้างจะสร้างแบบหนาเลยแข็งแรง นี่เสา ตรงนี้ยังเห็นได้ชัดอยู่นะนี่ ยังค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่ นี่ครับ เป็นลักษณะเป็นวงกลมๆแล้วก็เคลือบด้วยปูนนะครับฉาบด้วยปูนหนาค่อนข้างหนาเลย อันนี้จะเป็นด้านหลังของพระนอนครับพระปรางไสยญาติ นี่ครับเดี๋ยวเราไปชมตรงจุดอื่นกันบ้างฮะ วันนี้พาทุกคนมาชมมาเที่ยวอยุธยานะครับผม เดี๋ยวตอนเย็นจะมีงาน ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวงานนะครับตอนเย็น น่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิป คลิปนี้ก็เดินชมวัดใหญ่ชัยมงคล โอ้ตรงนี้เป็นเจดีย์ฮะ ยังคงสมบูรณ์อยู่เลย มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกัน แดดค่อนข้างแรงนะทุกคน นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติก็ ถือว่าเยอะนะครับสำหรับวันธรรมดา โอ้ด้านในนั่นคือด้านในนะเดี๋ยวเราไปด้านในกันดีกว่า เดินไปเรื่อยๆ นี่ก็จะเป็นด้านหลังวิหารที่มีพระปางสายญาติเป็นพระนอนนะ ผนังด้านหลังวิหารก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับยัง ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยทีเดียว อันนี้จะเป็นจุดคัดกรอง ตรงนี้ด้านในก็จะเป็นนี่ครับที่ไปกราบไหว้พระพุทธรูปนะครับ ตรงนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อันนี้คือพระพุทธชินราชนะครับผม ก็จะมีคาถาบูชานะตั้งนะโม3จบนะครับผมแล้วก็ ให้สวดตามบทเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมาทำบุญ จุดธูปจุดเทียนบูชาพระกันนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีเนี่ยครับนี่คือนักท่องเที่ยวนะแล้วก็จะมี จุดนี้ถ้าใครจะมาเข้าห้องน้ำห้องน้ำจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมทางฝั่งนี้เนาะ จุดนี้จะอยู่ติดคลองเลยนะครับผมยังไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะแล้วก็จะเป็นห้องนี้ฝั่งนี้จะเป็นทางสุขานะครับห้องน้ำ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชมบน คลองกันนะทุกคน อันนี้คือคลองอะไรเอ่ยผมไม่มีข้อมูลนะไม่ได้หาข้อมูลก่อนก็เดินเข้ามาเลย โอ้แต่มีเต่านะ มีเต่ามีปลานะครับปลาดุกโอ้โห ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ สัตว์อยู่ในคลองนี้นะฮะสัตว์น้ำ โอเคนะทุกคน นี่ครับมองจากด้านนี้เลยโห สวยงาม ใหญ่โตมากนะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือน่าจะอลังการเลยฮะทุกคน ด้านหน้าที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชนะครับก็จะเป็นโบสถ์นะเป็นพระอุโบสถเมื่อกี้ลองถามเจ้าหน้าที่เขาว่าอย่างนั้น อันนั้นก็
แต่ทำไมแสงหน้าตรงนั้นมันสวยจัง
อ๋อสวยสวย สำนักอันนี้เป็นสำนักงานปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งที่3นะ วันนี้อันนี้เป็นอาคารอะไรผมไม่แน่ใจ สวยอยู่นะครับเป็นทรงโบราณแบบเป็นทรงเรือนไทยนะ อันนี้ก็เป็นโบสถ์เนาะเป็นโบสถ์ ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกัน วัดใหญ่ชัยมงคล ก็เขาปรับปรุงแล้วเนาะโบสถ์นี้ครับปรับปรุงใหม่ ก็ ด้านบนหลังคาก็ ใหม่นะข้างล่างก็ยังเป็นอิฐแดงอิฐโบราณอยู่ครับ มีทางเข้า ตรงนี้เป็นเจดีย์ครับผมก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าชื่อเจดีย์อะไร โอ้บรรยากาศด้านในครับนักท่องเที่ยวเยอะเลย นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกัน ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งครับที่เขามาถ่ายรูปกันนี่ก็มีพระพุทธรูป องค์ใหญ่นะ2จุดเลยจุดนั้นอีกจุดหนึ่งครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันบ้างครับผม โอ้ทางขึ้นประมาณนี้แล้วคนอลังการมากเลย เข้าไปชมด้านในกันก่อน นี่ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวทั้งชาวจีนชาวไทยและก็ต่างชาติ ทางขึ้นก็สูงนะทุกคน <laughs> สูงมากเลย ขึ้นมาตรงนี้แล้วลม เย็นมาก คืออันนี้คือบ่งบอกเลยว่าในอดีต สมัยนั้นนะ เป็นวัดที่ใหญ่มากนะ ใหญ่จริงๆครับ เนี่ย ก็จะเห็นเป็นเจดีย์ที่แบบ พังไปบ้างแล้วเนาะ ที่ เป็นสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนกันฝ่า เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชมด้านบนกันดีกว่าครับ ทางขึ้นอย่างชันเลยนะ เดินขึ้นได้นะไม่สูงเท่าไหร่แต่ว่า นี่ครับเดินขึ้นมาแล้วดูลงไป ด้านล่างนะโอ้อลังการ เนี่ย ค่อนข้างชันเลยทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างในก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยออกทางด้านซ้ายฝา อันนี้ก็จะเป็นรอยมือ <laughs> ถูจนเป็นเงาเลย ด้านในก็ ประมาณนี้มืดๆหน่อย ก็จะมีพระพุทธรูปนะข้างใน ด้านใน เจดีย์ประมาณนี้ครับผมด้านบนก็จะเป็นไม้ ฮะ ตรงนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวเยอะครับผมก็เลยไม่ได้เข้าไปเนาะ ยืนถ่ายจากด้านนอก นี่ครับเดี๋ยวเราไปดู ด้านนอกกันดีกว่า อันนี้มองจากด้านบนเลยนะครับ ที่ขึ้นมาสุดของเจดีย์นะโอ้สูงมาก ครับเดี๋ยวเดินลง เดินลงเสร็จแล้วเราผมจะเลี้ยวไปทางด้านซ้ายเนาะไปดูด้านซ้ายก่อนว่ามีอะไร ก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะเขามาถ่ายรูปกัน นี่มองจากด้านบน
我也下去了，这边好，这上来了已经还差那。
นี่ครับผมองค์พระเจดีย์ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นฝั่งนี้เนาะห้องคงเดินรอบโบสถ์รอบเจดีย์ อันนี้มองจากด้านบนเจดีย์ครับลงไปข้างล่าง นี่ บรรยากาศตรงนี้นะครับไม่ร้อน มองลงไปนี่สวยงามมากเลยทุกคน นี่ครับ ที่เห็นเป็นกำแพงผมไม่แน่ใจว่าเป็นแค่กำแพงหรือจะเป็นกำแพงวิหารอะไรหรือเปล่าแต่ว่า ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ประดับเรียงรายอยู่นะครับ นี่ฮะตรงกลางก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่2องค์นะครับ แล้วก็ข้างๆจะเป็นองค์เล็ก ตรงมุมก็จะเป็นองค์ใหญ่เหมือนกันครับสองมุม สององค์ เหมือนกันเนาะเหมือนกันเลยทั้งฝั่งด้านหน้า กำแพงวิหารนะครับข้างหลังก็จะเป็นเจดีย์ ตรงนี้ก็จะมีเจดีย์นะแต่ว่าก็จะมีที่ชำรุดไปบ้างแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเดินชมรอบเจดีย์กันดีกว่า ตรงนี้เดินมา เป็นด้านหลังแล้วนะด้านหลัง นี่ก็จะเป็นฝั่งทิศตะวันตกนะทุกคนเพราะว่าพระอาทิตย์จะมาอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับด้านล่างก็จะมีพระพุทธรูปสีขาวนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปข้างล่างแล้วถ่ายคลิปให้ดูด้านล่าง เดินวนหนึ่งรอบแล้วครับผมนี่วนจากด้านหลัง ด้านหลังก็มีเจดีย์เหมือนกันเลย มี4มุมนะที่ ประดับ ล้อมเจดีย์องค์ใหญ่ อ๋อข้างล่าง เป็นส่วนของข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ครับ บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวผมต้องลงไปถ่ายตรงจุดอื่นให้ทุกคนได้ชมกันบ้างดีกว่า นะครับ ด้านบนนี้ก็ โอเคนะครับลมเย็นดี ทางลงก็ นี่ครับชัน ตอนผมเข้ามานะคนยังไม่เยอะเท่าไหร่ตอนนี้คือ ทัวร์มาลงละนักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยครับไม่ขาดสาย นี่ครับ ไปเที่ยวที่ไหนก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวเมืองไทย โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูตรงอื่นต่อ นี่ครับเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ ประดับกับกำแพง นี่ครับบรรยากาศรอบๆเนาะ รอบๆพระมหาเจดีย์ โอ้มุมนี้นะครับ ใหญ่โตมากเลย อาจจะมีครอบเนี่ย เสา แต่เหมือนพังไปแล้วเสา เป็นโบราณสถานนะครับเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ ยิ่งใหญ่มากครับกว่า อันนี้ก็จะ เหมือนตกท้องช้างหน่อยเนาะ ให้ย้อยๆห้อยๆลงมา ครับ หลวงพ่อสมาธิคุณ นี่ครับ โอ้มองจากมุมนี้ขึ้นไปครับ สวยงามนะครับผมถ้าเป็นตอนที่ยังสมบูรณ์นะครับผมว่าน่าจะสวยงามมากเลย ในสมัยนั้นนะ สมัยกรุงศรีอยุธยา อันนี้คือบูรณะซ่อมแซมแล้วบางส่วนนะครับ ก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียว ด้านหลัง เดี๋ยวดูด้านหลัง โอ้ยสวยงามครับตรงต้นไม้ต้นนี้นะ อันนี้เป็นพระพุทธรูปสีขาวนะครับ อยู่ด้านหลัง นี่ครับเจดีย์ สวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับสวน เป็นต้นไม้เนาะ เขาปลูกต้นไม้ทำเป็นสวนหย่อม ตรงนี้น่าจะเป็นวิหารเหมือนกันเนาะมีเสามีตอเสามีอะไรอยู่นะครับแล้วก็มี กำแพง ด้านนอกก็นี่ครับ เป็นฐานเจดีย์ที่ยังอยู่สมบูรณ์ดีนะครับ แล้วก็จะมีองค์เจดีย์ครับสูงๆหน่อย แต่ก็ ดูเหมือนจะเอียงนิดๆนะครับ บรรยากาศเป็นประมาณนี้นะทุกคนแล้วเราเดินไปดูตรงส่วนอื่นกันต่อนะ ตรงนี้ก็สวยงามมาก ต้นไม้นะ อันนี้ก็จะเป็นครับ คิดว่าน่าจะเป็นด้านหน้าเนาะด้านหน้าวิหารเลย อันนี้เป็นบันไดลงไปครับ เป็นส่วนใหญ่เป็นอิฐหมดเลยเนาะอิฐแดงๆครับ ก้อนหนาๆเลย ตรงนี้ก็ทำจากอิฐทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยก็มีรอยกระเทาะแตกแล้ว นี่ครับ โอ้โหสมัยก่อนทำได้ยังไงครับ เทคโนโลยีสมัยก่อนยังสู้สมัยนี้ไม่ได้นะครับแต่ว่าสิ่งปลูกสร้างอลังการมากเลย นี่ฮะ คนโบราณทำได้อย่างไรนะครับใหญ่โตจริง <laughs> สวย ดูดิฟเจดี เนี่ยทำเป็นแบบเป็นเหลี่ยมเป็นหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมแล้วทำได้ครับผม สมัยนี้เอาเครื่องมือดีๆช่างบ้านๆยังทำไม่ได้เลยเนาะ วัดใหญ่ชัยมงคลนี่ครับ มันสะท้อนแสงนะมองไม่ค่อยเห็น โอเค อันนี้เราก็เดินในกำแพงวัด ใหญ่ เป็นเจดีย์ อันนี้ก็ ชำรุดบ้างแล้วเนาะก็นี่ครับที่เห็น ฐานล่างยังแข็งแรงครับแต่ด้านบนเจดีย์ก็มีการทรุด ตัวลงมา มองจุงมุมไหนก็สวยเนาะ <laughs> สวยจริง มองมุมนี้สวยมากเลย นี่มองจากใต้ต้นโพตรงนี้ไปครับสวยเดี๋ยวผมถ่ายรูปไปสักรูปดีกว่า สวยจริงสวยจริง โอเคถ่ายรูปแล้ว มงคล18ไม่รู้คืออะไรนะ อ๋อเป็นป้ายสักอย่าง มีตรงนี้เป็นพื้นหญ้าเขียวๆครับมีต้นตาลด้วย โอ้จุดนี้สวยจัง ถ่ายรูปอีกสักหน่อย เดี๋ยวถ่ายรูปไปลงเพจให้ทุกคนได้ชมกัน ต้นโพต้นนี้โบราณมากเลย นี่ก็มีพระปางไสยาสน์นะครับอยู่ตรง ฐานเจดีย์ด้านหลัง โอเคนะครับทุกคนสำหรับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราก็ ไปเที่ยวที่อื่นต่อเนาะคลิปนี้ก็สำหรับวัดใหญ่ชัยมงคลก็เท่านี้แล้วกันนะครับ นี่ครับโอ้มุมนี้สวยมากเลย นี่ฮะ สวยจริงๆฮะมองแบบเป็นหย่อนๆค่อยๆครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนสวัสดีครับ อันนี้นะครับเป็นโมเดลจำลองครับวัดใหญ่ชัยมงคลอันนี้แถมท้ายให้ทุกคนได้ดู เดิมๆนะครับเป็นแบบนี้นะนี่เขาจำลองมาให้ดูแล้ว ที่เราเห็น ที่เราเดินไปดูนะครับนี่ครับ ชมจากด้านหน้า รูปแบบสันนิษฐานนะครับเขาสันนิษฐานว่า ของเดิมเป็นแบบนี้นะครับ โอเคแถมท้ายให้ทุกคนได้ดูนะครับผมโอเคครับ